สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะวาด เอาใจน้องๆที่ชื่นชอบโพนี่นะครับ แต่เป็นโพนี่ที่เป็นคนนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นตัวอย่างในการ์ตูนโพนี่นะครับ เพราะว่าจะเอามาวาดให้เป็นพระอภัยมณีนะครับ ช่องวาดการ์ตูนกันเถอะ ถ้าจะวาดอะไรบางทีก็ต้องไม่ธรรมดานะครับ เป็นมือ พระอภัยมณีจะเป่าปี่นะครับ เราก็ต้องวาดปี่ออกไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยวาดมือมาจับอ่าแล้วก็มืออีกข้างหนึ่งมาจับนะครับ คราวนี้ก็นั่งไขว่ห้างนะครับ เป็นขาข้างหนึ่ง แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งไขว่ห้างนะครับแล้วก็เป็นรองเท้า ทีนี้ก็จะเป็นเสื้อของพระอภัยมณีก็จะเป็น เป็นอะไรล่ะ เป็นชุดเหมือนพราหมณ์นะครับ ก็คือให้อืมเรียกว่าอะไรดี เป็นผ้าผ้าพันๆตัวไว้ครับ แล้วก็เป็นหน้า อันนี้ใช้ ใช้รูปแบบหน้าตาคล้ายๆกับ โพน อา My Little Pony นะครับ แต่จะไปคล้ายใครก็น้องๆก็คิดเอาเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่วาดไม่ได้เปิดดูเลย จมูกแหลมๆหน่อยนะครับ ปากเวลาเป่า มันจะมีลิ้นของปี่ออกมา หน้าผาก อาจจะไม่ อาจจะดูไม่คล้ายตัวไหนเลยนะครับ เพราะว่า ทรงผมอะไรมันก็จะไม่เหมือน ไม่เหมือนในเรื่องนะครับ ด้วยความที่ พระอภัยมณี ทรงผมถูกบังคับด้วยทรงผมของ ของพราหมณ์นะครับ มันต้องมัดจุก ซึ่งในเรื่อง Little Pony มีตัวไหนมัดจุกไหม ไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่า ไม่มีแล้วกัน <laughs> แล้วเดี๋ยวเสร็จจากนี้นะครับ จะมีสุด สุดสาครขี่ม้านิลมังกรจาก สไตล์ Little Pony เหมือนกันนะครับ อ่า ทำไมพระอภัยมณีถึง ได้มานั่ง อยู่มุมกระดาษแบบนี้รู้ไหมเอ่ย เพราะเดี๋ยวเราจะมีนางเงือกนะครับ มานั่งข้าง มานั่งฟังพระอภัยมณี เป่าปี่ วาดหน้าของนางเงือกเป็นวงรีนะครับ แล้วก็เป็นคอลงมา คอเสร็จแล้วก็จะเป็นลำตัวนะครับ ลำตัว ลำตัวที่เป็นเงือกก็จะ สะโพกใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ อืม ม้วนหางกลับมานิดนึง เพราะไม่งั้นมันจะตกกระดาษ เอาไปทางไหน ทางนี้นะครับ บางครั้งถ้าเรา วาดไม่ค่อยถูกเราอาจจะใช้วิธีขีดเส้นนำทางนะครับ หาง ตัว สุดสาครขี่ม้านิลมังกรในรูปแบบโพนี่นี้ก็ นัดไว้เลยแล้วกันนะว่า เดี๋ยววันสักประมาณวัน อังคารนะครับจะมาวาดให้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ มีตัวละครหลายตัวอยู่ในภาพนะครับ มันทำให้ ใช้ กำลังในการวาดเยอะพอสมควรนะครับ คราวนี้ก็ลบหางออก ให้เห็นชัดๆเลยว่าหางเป็นแบบนี้นะครับ มี มีคลีบที่หาง เยอะหน่อยตามแบบฉบับของ ของวรรณคดีไทยนะครับจะมีรายละเอียดของหางของอะไรเยอะ แขนนะครับ วาดเป็นมือออกมา ข้อศอกสั้นไปนิดนะครับเพิ่มข้อศอกนิดนึง แล้วก็ แขนอีกข้างหนึ่งนะครับ อาจจะอยู่หลังโขดหิน มีกำไล ข้อมือด้วย คราวนี้ก็วาดหน้าตานะครับทรงผม วาดหูก่อน หน้าแหลมๆตามสไตล์ของ โพนี่ เอาทรงผมแบบใครดีเอ่ย เห็นแบบนี้แล้วรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นทรงผมใคร <coughs> แต่พี่ว่าถ้าเกิด มันเป็นนางเงือกจริงๆ ทะเลคงจะปั่นป่วนนะครับ อ่า ตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ย ทรงผมแบบนี้ คือ ตอนที่วาดอยู่ตอนนี้นึกชื่อไม่ออกนะครับ ไม่ใช่ฟลัตเตอร์ชาย แต่ชื่ออะไรเนาะ อ่ะ ใครนึกได้ก็ มาบอกกันในคอมเมนต์นะครับ มีผมปิดตรงหน้าอกไว้นะครับ จะได้ไม่โป๊นะครับ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ มีคิ้วด้วย มีคิ้วด้วยนะครับ นี่ ต่อมาเรามาตัดเส้นกันดีกว่า รู้สึกนางเงือกจะตัวใหญ่กว่าพระอภัยมณีนะครับ อืม ก่อนจะ ตัดเส้นไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวแบ่งคลิปตัดเส้นไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ